เพื่อนๆเคยสงสัยหรือเปล่าล่ะว่าทำไมเราถึงรู้จักซุปเปอร์ฮีโร่แค่ 2 ประเทศ นั่นก็คืออเมริกากับญี่ปุ่น และวันนี้ SPY Channel ได้ขนเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่จากทางฝั่งแอฟริกา ตุรกี อินเดีย เรียกได้ว่าไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง มันจะตลกมันจะฮาแค่ไหน ไปดูกันเลยดีกว่ากับ 10 ฉากสุดเกรียน โคตรฮาซุปเปอร์ฮีโร่แอฟริกาและอินเดีย ไปดูกันเลยดีกว่าว่าบ้านเขาเอฟเฟกต์จะอลังการงานสร้างสักแค่ไหน ไปดูกันเลย ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย 1. ดารยาเดล ปี 1988 ส่งตรงจากอินเดีย เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าภาษาฮินดีที่สร้างขึ้นในปี 1988 ของประเทศอินเดีย โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ด้วยนะ ในวันที่ 8 มกราคมปี 1988 ซึ่งถือว่าเป็นหนังอินเดียที่เน้นการเต้นสไตล์อินเดีย โดยมีซูเปอร์แมนที่เป็นผู้ชาย และสไปดี้ที่เป็นผู้หญิง ต่อสู้กับเหล่าร้ายตามคอนเซปต์ พอต่อสู้เสร็จอ่ะก็ไป dance กันต่อ พอ dance เสร็จก็ไปต่อสู้ พอต่อสู้เสร็จก็เต้นกันต่อ เรียกได้ว่าฉากเต้นยาวกว่าฉากต่อสู้กันอีกตามสไตล์อินเดียนะ ก็เต้นวนไปสิครับลูกพี่ 2. The Avenger in Nigeria ปี 2015 ส่งตรงจากประเทศไนจีเรีย และนี่ก็คือเป็นฉากหนังสั้นล้อเลียน The Avenger ในฉบับของลูกพี่ไนจีเรีย เรียกได้ว่าลูกพี่แกขนเหล่าทัพซุปเปอร์ฮีโร่มาทั้งค่ายไม่ว่าจะเป็น Thor Iron Man Captain America Hawkeye และ Black Widow ในฉบับสไตล์คนแอฟริกันที่เรียกได้ว่าเอฟเฟกต์สุดอลังการงานสร้าง 3. Spider-Man ในปี 1978 ในฉบับของญี่ปุ่น กลับมาในฝั่งของเอเชียกับสไปเดอร์แมนในเวอร์ชันของพี่ยุ่นกันมั่ง ที่เรียกได้ว่าสมัยนั้นคอมพิวเตอร์ก็ยังไม่มีอะไรมาก ทำได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะฉากต่างๆเนี่ยเขาเนรมิตขึ้นมาเองหมดเลย ไม่มี special effect แต่อย่างใด ถึงแม้ว่าจะเหมือนงานส่งครู แต่ในสมัยนั้นก็สุดยอดอยู่นะ
スパイダーストリング。いるの谷間の暗闇に。
4. ซุปเปอร์แมนปี 1980 ส่งตรงจากประเทศอินเดีย เรียกได้ว่าที่ประเทศอินเดียเขาครองตลาดซุปเปอร์ฮีโร่มานานแล้วแหละ และนี่ก็คือหนึ่งในเวอร์ชั่นของซุปเปอร์แมนที่เรียกได้ว่าจัดเต็มสุดๆ ถึงแม้ว่าจะไม่มี special effect หวือหวาแต่อย่างใด แต่ในสมัยนั้นเรียกได้ว่าลูกพี่เขาใส่จัดเต็มมาเลยทีเดียว ความสมจริงไม่ต้องพูดถึง หนังก็คือหนังจริงๆในสมัยนั้น แต่ฉากที่ลูกพี่เขาลืมไม่ได้นี่ก็คือสไปเดอร์แมนมาเต้นตะลองตองลองตะลองตะลองตะลองตองตองตะลองตองตองไม่มีไม่ได้นะฉากนี้ 5. Energy Spider-Man ปี 2011 ส่งตรงจากกานา เรามาดูปีเตอร์พาร์เกอร์ในเวอร์ชันของกาน่ากัน ที่บอกเลยว่าทอมฮอลแลนด์ก็ทอมฮอลแลนด์เหอะ มาเจอฉากนี้ต้องตะลึงตึงโป๊ะ
Why are you running? Why are you running?
แม่จะไม่ให้ลูกพี่เขาไม่วิ่งได้ไง ลูกพี่เล่นโหดสักขนาดนี้ เผาคนเป็นๆไปเลยนะครับเนี่ย 6. อนันเซเทนทาน Spider-Man Return ปี 2011 จากประเทศกาหน้า เวอร์ชันที่แล้วยังเกรียนไม่พอ เพราะเวอร์ชันนี้ลูกพี่แกทำได้เกรียนกว่านั้นอีก ทั้งฉากแฮร์รี่คอปเตอร์ ฉากเดือดหลายที่ขนกันมาสักขนาดนี้ เอฟเฟกต์สุดอลังการงานสร้าง ที่มาเวลต้องบอกเลยว่า ตูยอมจริงๆ 7. Spider Girl ปี 2016 เป็นทีวีซีรีส์ส่งตรงจากประเทศไนจีเรีย มีสไปเดอร์แมนแล้วจะขาด Spider Girl ได้ยังไง เพราะว่า Spider Girl ในฉบับของไนจีเรีย ลูกพี่แกเริ่มจากการมีแมงมุมไปกัดพล็อตเรื่องเหมือนกันเป๊ะ สุดท้ายก็ได้สวมใส่เสื้อชุดไอแมงมุม พ่นใยได้ต่อสู้กับโจรร้าย แต่แอดงงอยู่อย่างหนึ่งคือ เวลาชักใยยิงใยแมงมุมเนี่ย เอาไปเกี่ยวกับอะไรเหรอครับลูกพี่ ถ้าจะเกี่ยวกับต้นไม้มันก็ไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นนะนะ 8 Three Giant Men ปี 1973 ส่งตรงจากประเทศตุรกี ถ้าจะบอกว่าเป็นกัปตันอเมริกาในเวอร์ชันตุรกีก็ไม่ใช่ เพราะว่าที่นี่ไม่ใช่อเมริกา งั้นเป็นกัปตันตุรกีแทนแล้วกัน ถึงแม้ว่าทั้งชุดต่างๆ ลูกพี่แกจะบังเอิญเหมือนกับกัปตันอเมริกาเลย แต่สิ่งที่แปลกนั้นก็คือ เวอร์ชันนี้ลูกพี่แกมีพลังตดอัดหน้าด้วยสิแม่โคตรปั่น 9. The Batman ปี 2016 เป็นทีวีซีรีส์ส่งตรงจากประเทศไนจีเรีย มนุษย์ค้างคาวที่เรียกว่าเป็นมนุษย์ค้างคาวจริงๆ ก็ลูกพี่แกขนค้างคาวมาทั้งหมดของประเทศ เพื่อที่จะมาแสดงทีวีซีรีส์เรื่องนี้ ไม่น้อยหน้าฝั่งอเมริกาจริงๆ งานนี้ special effect ของลูกพี่ก็จัดเต็มจริงๆ ดูไม่รู้เลยว่าเป็นค้างคาวจริงหรือค้างคาวปลอมนะนะ 10. ซุปเปอร์แมนปี 1987 จากประเทศอินเดีย กลับมาย้อนยุคอีกครั้งย้อนไปในปี 1987 ที่เวอร์ชันนี้ลูกพี่แกเล่นไปแบกเครื่องบินที่กำลังจะตก และ Special Effect CG ต่างๆ สมจริงมาก สมจริงจริงๆ สมจริง สมจริง สมจริงแบบเสียงสูง เรียกได้ว่าถ้า DC มาเห็นคงต้องตะลึงตึงโป๊ะไปเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปนี้แอดตั้งใจอยากให้เพื่อนๆได้คลายเครียดกันก่อนจะจากกันไปอย่าลืมส่งต่อคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆของเพื่อนๆได้คลายเครียดกันด้วยนะอยากให้แอดทำคลิปไหนอีกอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ ดันกันมาด้วยล่ะเพราะว่าแอดอ่านทุกคอมเมนต์และเจอกันคลิปหน้าฝากกดกระดิ่งให้เอสเด้วยล่ะสวัสดีครับ